ยะซองสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา ทำผงซักฟอกนะคะ ในรูปแบบของม้งนะคะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการทำผงซักฟอกนะคะ เดี๋ยวยังไงเราลองมาดูว่า เราจะทำยังไงบ้างนะคะค่ะซึ่งใน สมัยก่อนนะคะม้งเขาแบบก็ไม่มีผงซักฟอกนะคะ เวลาซักผ้าเนี่ยเขาก็จะมีวิธีทำนะคะ เขาแล้วนะคะเราก็ได้ไปหาวัตถุดิบแล้วนะคะ ที่จะนำมาทำเป็นผงซักฟอกของของม้งนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีว่าหลังจากที่เราเก็บ ตัว บอดซัก <laughs> หรือว่าจื้อเพลเล่ได้แล้วนะคะ เราจะลองมาดูว่าเมื่อก่อนม้งเขา ตอนที่เขาจะนำมา ใช้เนี่ยเขาจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ได้เตรียม อุปกรณ์ที่จะมาทำแล้วนะคะ ก็คือมีมีผ้านะคะ ผ้าเราจะใช้ผ้าสีอะไรก็ได้นะคะ แต่ในที่นี้จะเลือกใช้ผ้าสีแบบนี้นะคะ มีผ้าแล้วก็มีเชือกนะคะ เชือกเดี๋ยวค่ะ แล้วก็มีค้อนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าการทำผงซักฟอกของม้งเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ มาดูได้เลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องนำบอซักหรือว่าจือเพเล่นะคะ มาทุบก่อนนะคะ ทุบไม่ใช่ทุบให้มันละเอียดนะคะ ทุบให้มันแตกประมาณนี้นะคะ ให้มันแตกเนาะ แล้วเดี๋ยวเราถึงจะนำไป ทำเป็นผงซักฟอกนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเราค่อยๆทุบไปนะ ทุบเสร็จแล้วเรามาดูว่าจะเอาไปทำผงซักฟอกยังไงนะคะ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะ เพราะว่า อยู่ใกล้ๆนี่เนาะ แล้วก็มีรถวิ่งไปวิ่งมาค่ะ ค่อยๆทุบไปนะคะ เราไม่ต้องแบบทุบ แรงเกินไปให้มันกระเด็นทุบให้แบบ ให้แบบ มันแตกนะคะ ให้มันแตกเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเอาไอ้ เมล็ดเนาะที่อยู่ข้างในค่ะ เมล็ดที่อยู่ข้างในออกเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำผงซักฟอกนะ เดี๋ยวเราเราลองมาดูกันค่ะว่าเราจะต้อง ทำยังไงบ้างนะคะ วิธีของม้งเขาเมื่อก่อนที่ม้งเขาไม่มีผงซักฟอกใช้เขาทำยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเราจะทุบนะคะ ทุบให้มันได้ปริมาณที่แบบเยอะพอนะคะ แล้วเราก็จะนำไปทำเป็นผงซักฟอกนะ อ่าเราลองมาดูนะคะ ใครที่รู้จัก จื้อเพเล่หรือว่า อ่า คำเมืองที่เรียกว่าบัซักนะคะ ก็ สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะว่าภาษาไทยเขาเรียกว่า อะไรนะคะ ค่ะหลังจากที่เรานำลูก บัซักหรือว่าจือเพเล่นะคะ ไปทุบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กางผ้าของเราออกนะคะ เราก็นำมาวางไว้บนผ้านะคะ วางไว้นะ ลูกที่เราทุบเสร็จเรียบร้อยจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะนำมาไว้บนผ้าก่อนนะ นำมาวางไว้บนผ้านะคะ เราก็นำลูกบะซักหรือว่าจือเพเล่นะคะนำมาวางไว้บนผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาเมล็ดออกนะ เมล็ดของมันนะคะ เอาออกก่อนเนาะก่อนที่ เราจะ ทำการห่อตัวผ้านี้นะคะ เมล็ดของมันนะคะ จะเป็นแบบสีดำๆแบบนี้นะคะ ก็จะเหมือนเม็ดลำไยเลยนะคะ เราจะเอาเมล็ดออกก่อนนะ หลังจากที่เอาเมล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะดึงผ้าแต่ละมุมมานะคะ อ้าวดึงแต่ละมุมมานะ ดึงแต่ละมุมมานะคะ ให้มันอยู่ในรูปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปห่อนะคะ ค่ะ เมื่อกี้เราก็วางเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ เราจับแต่ละมุมเอาไว้นะคะ แต่ละมุมเหมือนเมื่อกี้นะคะ แล้วเราก็ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรวบแบบนี้นะคะ ค่อยๆรวบไปนะคะ อ้าว ให้มันเรียบร้อยนะคะ ให้มันอยู่ในทรงแบบนี้นะคะ ให้มาอยู่ในทรงแบบนี้นะ แล้วก็พยายามดึงผ้านะคะ อย่าให้แบบลูกของมันหลุดออกมานะคะ หลังจากที่เราดึงตัวผ้านะคะ ให้มันมีรูปทรงแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเชือกมามัดตรงตรงกลางนี้นะคะ เราก็เอาเชือกมามัดนะคะ มัดให้แน่นๆนะ อย่าให้ตัวผ้าหลุดออกมานะคะ มัดให้แน่นนะคะ ก็ค่อยๆมัดไปค่ะ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะคะ เพราะว่าที่นี่มันเป็นแบบ ถนนเนาะ แล้วก็มีรถแบบ ขับไปๆมาๆนะคะ ยังไงก็ขออภัยด้วย <laughs> ไม่ค่อยได้ทำที่บ้านอ่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมาทำที่ร้านเนาะ ก็ค่อยๆดึงไปค่ะ ก็ดึงประมาณนี้นะคะ แล้วก็หมุนอีกรอบนึงนะคะ ก็ค่อยๆหมุนไปเนาะ ให้มันอยู่ในทรงแบบนี้นะ อ้าว อันนี้จะเสร็จละ ค่ะก็ค่อยๆมักไปนะคะ มักให้แน่นๆนะคะ ให้แน่นๆเนาะ อันนี้ก็จะเสร็จละ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ผูกเป็นปมเลยค่ะ ผูกเป็นปมให้แน่นๆนะ ผูกเป็นปมให้แน่นๆนะคะ เสร็จแล้ว อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองนำไปซักผ้านะคะว่า เราห่อให้เสร็จแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้มีรูปทรงเป็นแบบนี้นะคะ อ่าเป็นแบบนี้นะ ถ้าใครที่อยากทำนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ แล้วก็ ทำเป็นลูกทรงยังไงก็ได้นะคะ แต่ว่าในที่นี้จะเลือกทำเป็นลูกทรงแบบนี้นะคะ เวลาเรานำไปซักผ้ามันจะได้แบบสะดวกเนาะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ ว่าถ้าเราไปนำซักนำไปซักผ้าเป็นผงซักฟอกเราจะต้องทำยังไงนะคะ เดี๋ยวยังไงไปรับชมกันได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวนะคะ เราจะนำผงซักฟอกนะคะ ที่เราทำจากซื้อเพเลหรือว่าบัตซักนะคะ เอาไปซักผ้านะคะว่า คน ม้งสมัยก่อนเนี่ยค่ะ เขาทำผงซักฟอกแบบโบราณเขาทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าเราจะใช้นะคะ เราจะต้องนำไปแช่น้ำแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ให้มันขึ้นฟองก่อนนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะ เราตรงนี้นะคะก็มีน้ำแล้วนะคะ เราก็นำมาอ่าเอามานำมาวางไว้นะคะ ทำให้มันเปียกๆก่อนนะ เพื่อที่จะให้แบบมีแบบ ฟองมันออกมานะคะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราลองดูนะคะ ว่าเวลาคนม้งเขาเมื่อก่อนเขานำจื้อเพเลหรือว่า หรือว่า มาซักนะคะ มาซักผ้าเนี่ยเขาต้องห่อเป็นผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนำมาแช่กับน้ำนะคะ สักแป๊บหนึ่งค่ะ ก็ไม่นานนะ อันนี้น่าจะได้ละ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองนำไปซักผ้านะคะ ค่ะ เราจะซักเสื้อตัวนี้ของของน้องนะคะ เดี๋ยวจะลองเอาไปทำให้มันเปียกกับน้ำเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมานะคะ นี้เราไม่ได้ทำไม่ได้เอาสบู่มาใส่นะคะ วันนี้ไม่ได้เอาสบู่มาใส่หรือว่าผงซักฟอกแบบสมัยใหม่มาใส่นะคะ อันนี้ก็คือจะใช้แบบตัวซื้อเพเลหรือว่า หรือว่า ตัว บอซักนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อ่าก็เราก็จะยกผ้าของเราออกนะคะ ยกผ้าของเราออกนะ ก็ยังไงก็ เดี๋ยวจะทำให้มันเปียกๆหน่อย อ่า ให้มันเปียกน้ำหน่อยๆนะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ทำผ้าของเราให้กางให้เป็นแนวแบบนี้เนาะ แล้วก็จะนำสีเล็กของเรามาตบ อ่า เพื่อนเขาบอกว่าให้ถูแบบนี้นะ นี่ เห็นหรือยังคะ นี่มีผงซักฟอกออกแล้วนะคะ มีฟองแล้วนะคะ ฟองก็จะขาวๆประมาณนี้นะคะ นี่ อันนี้หนูไม่ได้แบบเอาผงซักฟอกใส่นะ หนูจะทำแบบเป็นแนวแบบ อ่าสบู่ผงซักฟอกของม้งนะคะ สมัยก่อนเลยนะคะ นี่ อันนี้มีแล้วนะ เริ่มมีฟองแล้วนะคะ นี่ เพื่อนเขาว่าทุบแบบแบบนี้ค่ะ ทุบๆแบบนี้ แล้วก็ถูนะคะ นี่เกิดฟองแล้วค่ะ อ่า อันนี้เราก็จะมีสบู่แล้วนะ เอ้ยไม่เราก็จะมีผงซักฟอกแล้วนะ มีฟองด้วยนะคะ คนม้งเมื่อก่อนเขาก็จะทำแบบนี้นะคะ เขาก็คือเขาจะทำแบบนี้แล้วก็ เขาก็จะแบบ อ่าทำแบบนี้ด้วยนะคะ ให้แบบฟองมันออกมานะคะ แล้วก็ถูขัดไป นี่ เห็นหรือยังคะ นี่มีฟองแล้วนะ ข้างในไม่ได้ใส่ผงซักฟอกนะคะ ใส่เฉพาะสีเพลอย่างเดียวกับ อ่าสีเพลอย่างเดียวนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าผงซักฟอกนะคะ สมัยก่อนของม้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องนำแปรงมาขัดก็ได้นะคะ ให้มันแบบเรียบร้อยกว่านี้นะคะ นี่ดูซิฟองมันออกมา มาติดกับผ้าของเราเยอะแยะเลยนะคะ บิดแล้วนะคะ นี่ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับน้องนะคะ ให้แบบน้องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปอื่นๆนะคะ อันนี้คือ อ่า ผงซักฟอกของม้งนะคะ <laughs> ยังไงก็ อ่า เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น อ่า ผงซักฟอกนะคะ แบบโบราณของม้งเนาะ ยังไงก็เดี๋ยวจะขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวช่วงว่างๆจะไปหาแบบความรู้อย่างอื่นนะคะ ก็จะหาความรู้อย่างอื่นลงคลิปนะคะ ว่าวิถีชีวิตของคนม้งเนี่ยเมื่อก่อนเขาอ่าทำยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีนะคะ การทำผงซักฟอกของม้งนะคะ